นายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กข้อความว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ครบเทอมยกเว้นจะติดกับดักวาระครบ8ปีเท่านั้นช่วงนี้จะเห็นการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองค่อนข้างหลากหลายมีทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็กพรรคร่วมรัฐบาลและพรรคร่วมฝ่ายค้านต่างก็ลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนอย่างหลากหลายก็เป็นเรื่องที่ดีจะทำให้บรรยากาศทางการเมืองคึกคักประชาชนมีความตื่นตัวมากขึ้นเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ทางการเมืองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเชื่อว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รัฐบาลจะผ่านกับดักทางการเมืองทั้ง4ประเด็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นกรณี 1 การอภิปรายไม่ไว้วางใจ 2 พรบพรรคการเมืองและพรบการเลือกตั้งสส 3 พรบงบประมาณรายจ่ายปี 2566 4 การดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีครบวาระ 8 ปีในเดือนสิงหาคม 2565 นี้ ส่วนตัวเห็นว่าประเด็นที่น่าเป็นห่วงน่าจะเป็นปัญหามากที่สุดของพลเอกประยุทธ์ก็น่าจะเป็นเรื่องการยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยคุณสมบัติการดำรงตำแหน่งครบวาระ 8 ปีในเดือนสิงหาคมนี้หรือไม่เพราะถ้าดูเจตนารมณ์ของกฎหมายรัฐธรรมนูญเห็นได้ชัดว่าต้องการที่จะให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งในวาระ 8 ปีเท่านั้นดังนั้นในฐานะที่เป็นนักการเมืองและนักกฎหมายคนหนึ่งขอแนะนำให้ทุกฝ่ายกลับไปดูความเห็นหรือคำอธิบายในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่าคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญมีเจตนารมณ์ในการยกร่างเป็นอย่างไรซึ่งสามารถไปดูบันทึกรายงานการประชุมย้อนหลังได้และจะเป็นข้อยุติไม่ต้องถกเถียงกันว่าวาระการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จะครบวาระ 8 ปีวันไหนโดยไม่ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ได้